สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันเหมือนเดิมครับผม250 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม แต่ถ้าพี่บินได้ซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ400 บาทเหมือนเดิมครับผมช่องทางการติดต่อของเราก็เหมือนเดิมครับผมเบอร์โทร0824804746ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับEP นี้ก็เดี๋ยวมีรายการพิเศษสักหนึ่งรายการนะพี่นะเดี๋ยว แป๊บนึงนะพี่นะ พอดีผมมีรายการพิเศษมาขั้นนะนี่ อันนี้รายการ เอาเป็นรายการพิเศษเนาะพี่เนาะ เป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นหัวแหวน เขาบอกว่าเป็นเนื้อเงินนะพี่นะเนี่ยเป็นหัวแหวนเนื้อเงินหลวงพ่อทบวัดชนแดนครับผมนี่แล้วเขาใส่กรอบแบบนี้มา เป็นลายธงชาตินะครับผมนี่เขาบอกว่าเป็นเนื้อเงินนะครับผมนี่ นี่ครับ หลวงพ่อทบ วัดชนแดนเป็นหัวแหวนเนื้อเงินลายธงชาตินะพี่นะ นี่ ข้างหลังก็จะมีนี่ครับคำว่าทบนะพี่นะแล้วก็อันนี้อะไรนะ3 สหรือเปล่าเลข3แล้วก็สหรือเปล่านี่แล้วก็วัดชนแดนนะครับผมเนี่ย นี่ครับ นี่เขาบอกเป็นหัวแหวนนะแล้วเขาใส่ตลับมาด้วย นี่ พอดีเป๊ะเลยนะพี่นะนี่ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะพี่นะ นี่ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจอันนี้ผมขอ500 บาทครับผมเนี่ยรายการพิเศษผมขอ500 บาทครับผมเผื่อพี่ท่านใดสนใจนะพี่นะ มาเริ่มเป็นรายการธรรมดาเลยนะพี่นะ รายการที่1นะพี่นะเป็นพระสมเด็จครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม2 องค์400 บาทเท่านั้นนะพี่นะ ยกเว้นรายการพิเศษนะไว้สักหนึ่งรายการนะครับผม นี่ครับรายการที่1ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่2ครับผม ครับรายการที่2ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่3ครับผม นี่ครับรายการที่3ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่4ครับ นี่ครับรายการที่4ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่5ครับผม นี่ครับรายการที่5ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นรายการที่6อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผม ครับรายการที่6ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่7อันนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับผมนี่ วัดวังทองวร รามเหรอครับเนี่ย ปี2518นี่ จังหวัดพิษณุโลกครับผม นี่ครับรายการที่7ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่8เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดครับผมนี่ เป็นเหรียญเลื่อนครับผมนี่ เป็นรายการที่8ครับผมเป็นเหรียญเลื่อนครับผม นี่ครับรายการที่8ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นรายการที่9อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับผมรายการที่9ครับผม นี่ครับรายการที่9ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่10ครับผมนี่ รายการที่10เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผม นี่ครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน น่าจะเป็นพิมพ์นิยมนะพี่นะนี่ อันนี้เป็นรายการที่10ครับผมนี่ครับ นี่ครับรายการที่10ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นรายการที่11อันนี้เป็นหลวงปู่ทวด หลังเตารีดครับผมนี่ นี่จะเป็นรายการที่11ครับผม นี่ครับรายการที่11ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่12อันนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์ครับผมนี่ตอนแรกผมนึกว่าเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะพี่นะเนี่ย เป็นพิมพ์เหมือนหลวงปู่ทวดเลยผมก็นึกว่าเป็นหลวงปู่ทวดที่ไหนได้ไม่ใช่นะพี่นะ นี่ เป็นหลวงพ่อพิงค์นี่ครับ เห็นไหมพี่นะนี่ เป็นหลวงพ่อพิงค์นะพี่นะผมตอนแรกผมนึกว่าเป็นหลวงปู่ทวดครับผมนี่ไม่ใช่ครับผม นี่ครับ วัดโบสถ์ครับผมนี่ โก่งธนูลพบุรีครับผม2505ครับผมนี่ นี่ครับหมายเลข12ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข13อันนี้เป็นของขวัญปากน้ำครับผมนี่ เป็นผักของขวัญปากน้ำครับผมหมายเลข13ครับผม นี่ครับหมายเลข13ครับผม250บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข14ครับผม นี่ครับหมายเลข14ครับผม250บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข15ครับผม นี่ครับหมายเลข15ครับผม250บาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลข16เป็นพระซุ้มกอครับผม นี่ครับหมายเลข16ครับผม250บาทครับผมต่อไปเป็นพระซุ้มกอหมายเลข17ครับผม นี่เป็นตลับปิดด้านหลังนะพี่นะนี่หมายเลข17ครับผม250บาท ต่อไปเป็นหมายเลข18เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมครับผม นี่ครับ เป็นหมายเลข18ครับผม เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมครับผม นี่ครับ หมายเลข18ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลข19อันนี้เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรครับผมนี่ นะครับเป็นหมายเลข19ครับผมเป็นเหรียญ กรมหลวงชุมพรครับผม นี่ครับหมายเลข19ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่20อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะ เนี่ย นี่ครับหมายเลขที่20ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นหลวงพ่อทวดหลังเตารีดหมายเลขที่21ครับผม นี่ครับหมายเลขที่21ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลขที่22เป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับผมนี่ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชหมายเลขที่22ครับผม นี่ครับหมายเลขที่22ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลขที่23เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับผมนี่ หมายเลขที่23ครับผม นี่ครับหมายเลขที่23ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลขที่24เป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำครับผม นี่ จะเป็นหมายเลขที่24ครับผมเป็นเหรียญ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำครับผม นี่ครับหมายเลขที่24ครับผม250บาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลขสุดท้ายครับผมหมายเลขที่25ครับผม อันนี้เป็นพระนางพญาครับผมนี่ นี่ครับหมายเลขที่25ครับผม250บาทครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแคสไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ